ไม่เอาที่หนึ่งแต่จะเป็นที่สุด Tim Cook นับโชว์แนวคิดสวนคำวิจารณ์ Apple ปล่อย เอ ไอ ช้า แม้ว่า iPhone สิบหก Series จะเปิดตัวมี หนึ่ง จุดขาย เป็นคุณสมบัติ เอ ไอ อย่าง Apple Intelligence แต่ก็ไม่วายถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องล่าช้าเมื่อเทียบกับแบรนด์คู่แข่ง โดยล่าสุดนี้นะครับก็มีการสัมภาษณ์ แล้วก็มีแนวคิดต่างๆ เดี๋ยวผมจะมาอ่านให้ฟังนะมีแนวคิดหนึ่งที่อธิบายถึงวิธีด้านนวัตกรรมที่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ และอาจเป็นสิ่งที่ใกล้เคียงที่สุดกับทฤษฎีอันยิ่งใหญ่ที่รวมทุกอย่างของ Apple นี่คือปรัชญาเพียง สี่ คำอธิบายอดีตปัจจุบันและอนาคตของ Apple สี่ คำที่ช่วยอธิบายว่าทำไมนี้ถึงเป็นปีที่บริษัทลงทุนในคอมพิวเตอร์เชิงพื้นที่ และปัญญาประดิษฐ์ในช่วงปีที่สำคัญเมื่อรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ฉันได้ยินคำเหล่านี้ซ้ำไปซ้ำมาในการสนทนาผู้บริหาร Apple และเขาเองก็มีคำว่าไม่ใช่คนแรกที่ดีที่สุด และเขาก็กล่าวว่าบางครั้งคุณก็สามารถเป็นคนแรกที่ดีที่สุดได้ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็จะมีคำตอบเพียงคำเดียวเท่านั้น เราก็ย้ำนะครับ ถ้าเราทำเพียงอย่างเดียว มันก็ไม่มีข้อสงสัยใดๆเลย ทีนี้ถ้าคุณพูดคุยกับคน หนึ่งร้อย คน หนึ่งร้อย คนก็จะบอกคุณว่ามันไม่เกี่ยวกับการเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ต่อด้วยว่าอันที่จริงมันเปลี่ยนชีวิตผมไปเลย ซึ่งสิ่งนี้จะเปลี่ยนชีวิตลูกค้าของ Apple ได้อย่างลึกซึ้ง ซึ่งคอกเองก็ได้ Apple Intelligence ไว้ในตำแหน่งเดียวกับนวัตกรรมที่ก้าวหน้าอย่างวงล้อคลิก AirPods และอินเทอร์เฟซแบบสัมผัสของ Apple เลยทีเดียว